พระเอกดังโผล่ทำงานร้านกาแฟหล่อทะลุผ้ากันเปื้อน หล่อสร้างเรื่องไม่หยุดจริงๆค่ะสำหรับพระเอกเจ้าเสน่ห์ซงคัง เพราะทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวในที่สาธารณะมักจะทำผู้คนที่พบเห็นแตกตื่นตลอด อย่างล่าสุดซงคังไปโผล่ทำงานพาร์ทไทม์ที่ช็อกโกแลตและร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ย่านกังนัมกรุงโซล เขาสวมใส่เครื่องแบบพนักงานเต็มตัว ทำหน้าที่บริการลูกค้าด้วยรอยยิ้มและความเต็มใจ ทราบมาว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมพิเศษที่เขาจะต้องดูแลร้านในหนึ่งวัน ในฐานะแอมบาสเดอร์คนใหม่ของแบรนด์